สวัสดีครับและนี่คือเกม ACE Combat 7 Skin Unknown นะครับ โอเค นี่ก็ตอนต่อไปมาแล้ว
You know,
First Contact
I've received a medal for my ingenuity in finding a use for you cards.
แต่ เริ่มกลางนบัดนี้ ว่าไงว่ามา
Just remember, if you disobey orders, there's a special place in solitary confinement for you. Your so-called right to complain was forfeited the moment you chose to break the law. Okay then, go make yourselves useful. An Osean Air Force squadron is currently entering Erusian territory for reconnaissance. Due to certain factors, their return route has been changed.
ความเดิมตอนที่แล้วเราจัดการฐานทัพของ พวก
The new return route will be through Yinshi Valley,
กลุ่มศัตรูอะ ได้หลา
a scenic and rocky karst area.
ยๆที่ก็เยอะอยู่แล้วนะ
The enemy's radar facilities and anti-aircraft weapons hidden on the mountainside pose a serious threat.
เดี๋ยวนี้นี่อะไรเนี่ย
Your mission is to destroy them and get our guys out in one piece, even if it puts your own lives in danger. And it is important to remember they will send up interceptors if you're detected. So you will need to choose something useful in a dogfight.
เป้าหมาย เป็นหอสัญญาณ
The weather won't be on your side, but you're doing this whether you like it or not.
สื่อสารของ พวกมันแต่อยู่ใน
Worry about the squadron's return route, not your own.
กลางหุบเขา เนี่ยโอ้โห จะบินเร็วคงไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
Your mission is to get them back safely, which I think is the perfect punishment for your crimes.
มันต้องใช้อาวุธแบบกิฟเพนใช้กระสุนนะใช้ลูกระเบิดอ่ะโอเคเป้าหมายมีดังนี้มีแซม A อยู่2เป้าหมายคือจรวดแล้วก็ Exam นี่อันตรายมากเลยเท่าที่ประเมินอ่ะ เดี๋ยวมีเครื่องบินอะไรเนี่ย AH-64D แล้วก็3ลำ แต่นอกนั้นไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มเติมอ่ะ ไปกันเลย ใช้อะไรดีนะ ที่มันเหมาะสมที่สุดอ่ะ Gripen ตัวไหนที่มี LACM SU33 นี่มัน LRSM ช้าหน่อย มีลำหมื่นที่มีอีกไหม ไม่มี Rafale M ต้องเทียบกับ Gripen อันไหนจะบินเร็วกว่ากันนะ เอาตัวที่มัน missile เยอะดีกว่าไหม เฮ้ยเดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีอันนี้14ลำ ต่อไปใช้ Rafale M เหมือนรุ่นเดียวออกแบบคล้ายๆ Gripen อะ เหมือนตัวพัฒนาขึ้นมา งั้นใช้ Rafale M มาดูกันว่ามันอยู่ไหน แต่เห็นว่าเป็นหมวดสีชมพู เราใช้นี้แล้วกัน เมาบัฟเพิ่มก่อน ที่จริงไม่มีบัฟก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าตอนแรกๆมีอันไหนก็ใส่ไปก่อน แต่นี่ของผมก็ มีเยอะเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้แทบจะหมดอะยกเว้นนั้นที่มันสาหัส เอานี้มา ที่เหลือต้องเพิ่มจรวดด้วย มีไหม เพิ่มมิสไซล์อะ แต่ขอต้องการแบบโหลดเร็วหน่อย โจมตีทางพื้น ไอ้ตรงสีส้มนี่มันจะเต็มแล้ว มาเอาสีเขียวเพิ่มหน่อยดีกว่า ป้องกันไว้ก่อน โอเค ประมาณเนี้ย เลย ไป
Aircraft preparations complete. You're cleared to taxi.
First Contest แผนการทำลายเรดาร์ เขาเรียกว่าตัดสัญญาณ แต่ บอกว่า สัญญาณบ้านเราคงดีนะ แต่บ้านมันนะขอให้มันพัง
Target radar facilities and AA weaponry. They're set up on a
ต้องไปอย่างระมัดระวังเมฆเยอะ แถมดูสภาพแวดล้อมดิ โอ้โห คุณพระเจ้าช่วยกล้วยทอด เราอยู่บนหุบเขาให้อยู่ในกลางหุบเขา
Just obey orders. Air Force Base 444 Squadron, this is Cyclops 1.
หุบเขามรณะ ชัดๆเลย
The Cyclops and Strider Squadrons currently contain 7 aircraft.
แค่จะซิ่งบนอากาศ บิน ลำบากเลยโอ้ม
Stand by. We'll be arriving shortly. Understood. We're low on ammunition. It'll be hard to take on hostiles. We'll have to rely on you guys to make it home. Cyclops 1, this is Bandog.
ดูซิว่า
We get the job done on time.
โหเพื่อน นำหน้าไปแล้ว ไม่กลัวจะโดน
Bandog? Cool name. Nice working with you, Mr. Guard Dog. The terrain makes the airstream bumpy.
โอ้โห
Don't damage those planes.
ผิดพลาดเลยเพราะภูเขามันบังเนี่ย
Destruction of target facility is confirmed.
โดนยิงโดน
Don't panic! They'll crash on their own!
เฮ้ยแซม
Spare 15, Fox 2.
สองดอกไปเลยเผื่อพลาด เฮ้ยอย่านะอย่านะ เฮ้ยขอใช้นี้แล้วกันนะ ทิ้งลงไปเลยไข่ลูกใหญ่ ตัวไหนอีกเนี่ย
The regular forces' secret reconnaissance plane is deep inside Erusea?
เมฆเยอะขนาดนี้
Investigating the ruins.
ขอใช้อาวุธพิเศษเลยดีกว่านี่ไง1 2
Got a secret weapon, maybe? There's only so much I could find out.
ยังไงยังไง สวยงาม ดูสิ โอ้โหข้อเสียคือภูเขาบังอยู่เนี่ย แบบนี้เลยแล้วกันนะ เฮ้ยพลาดบอกแล้วไงว่าภูเขามันบัง Exam
Use the winds to guide you, amateurs.
งั้นส่งไปอีกหนึ่ง ผมว่ามีช่องว่างพอนะ ได้ป่ะ โอ้โหเปลือง ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
Bandits inbound. Here come the UAVs.
เฮ้ย เดี๋ยวดิเฮ้ยพวกมันมาแล้ว มาทีพร้อมโดนเซอร์ไพรส์ จะบอกให้เราออกไปเลยอย่าฝันเถอะ เฮ้ยมันทิ้งระเบิด อือหือ โหงานเข้าเราต้องคุ้มกันคนนี้ โหคุ้มกันหลายคนเลย งั้นเอาคนใกล้ๆก่อนละกัน ลงมาเลยดีกว่างั้นก็จัดการให้หมดเถอะ
I'm not flying in there to help out some assholes I don't know shit about. As they say in my house, there's a thin line between bravery and stupidity.
เฮ้ย
Someone flew into the thunderclouds!
สัญญาณไม่ดีฟ้าผ่าเนี่ย
Has broken through the thunderclouds.
เราอย่าโดนฟ้าผ่าเอาแล้วกันนะไม่งั้น
Strider 2. Behaving strangely. Strider 2, enemy behind you.
Shit, this is bad. I wish I had some air-to-air missiles.
ยังไงโอเคไปดีๆเฮ้ยมีคนถูกโจมตี ต้องไปจัดการ ต้องไปช่วยเหลือ คนที่ถูกเป็นเป้าง่ายก่อน อยู่ไหนวะเนี่ย
Missile in the air!
นี่ไงเจอแล้ว
Missile in the air, evading.
ไกลแค่ไหนก็ต้องยอม มันไม่ควรเรียงคิ้ว มันไม่ใช่การซื้อของนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดีนะไม่เป็นไร แค่สัญญาณมันล่ม
Enemy's got a lock.
เฮ้ย โอ้ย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 สัญญาณสัญญาณสัญญาณ
It's gonna be a long way around those thunderclouds.
โอ้ยโอ้ย
All cowards, go hide in a thundercloud
โอ้ย ยิงก่อนเลยฟ้าน้ำเหลวโดนไหมโดน
UAV down.
ฟ้าผ่า
Bandog, there are still 5 aircraft in the combat zone.
ไม่โดนอีกโอ้ย
Missile!
Enemy has a lock on me. Fox 2.
Strider 3, get that enemy off your ass!
โอ้ย
Dealing with 9Gs is tough, but for
โอ้ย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 
just another day in the office. Why are we risking our lives to wipe someone else's ass?
ฟ้าผ่า
Start complaining when you can keep your own nose clean.
ฟ้าแลบคงไม่ใช่เรื่องอะไรดีเลย นะ
Missile headed for Cyclops 2!
Hostile has a lock. I can't get him to overshoot!
วิ
Flying against machines is a pain. Cyclops 2, watch your six.
หลบจากพื้นที่ฟ้าผ่าแป๊บหนึ่งนะ
Strider 3, missile in the air! Evade! Warning, missile! Missile in the air!
เฮ้ย
Radar confirms
ปืนก่อนเลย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 สวยงาม
Just flew into a thundercloud without even blinking. Wiseman 444 squadron support incoming.
ยังไงเนี่ย
Sorry, but I'm using this chance to break off. Jaeger, look after the survivors. Swiftly. Watch your tails, guys.
Cyclops 1, break, break!
4 to go. Locked on target.
โอ้ย
Shake that enemy!
Spare 15, launching missile.
Hostile behind me!
โอ้ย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 พิษ
Quit scratching your ass and approach the enemy.
Visual on a 444 aircraft.
โอเคโดน
Guess not all of them wet themselves on seeing thunderclouds.
What did you expect?
I owe you one.
เฮ้ยระวัง
Cyclops 4 has broken
เอียงหลบไม่ทันเวลา
Things are looking up.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมัน
Looks like there's one guy
โอ้ย
got everyone's backs.
โอ้ยสัญญาณไม่ดี
Check your six.
สัญญาณเน็ตล่มหรือไงเนี่ยฟ้าผ่า
Got our hands full.
โอ้ยโอ้โหสัญญาณขัดข้อง
Cyclops 3, evade! Missile incoming! UAV's retreating. Let's go. Missile inbound. Drinking.
เฮ้
Cyclops 3 has broken
โอ้ยถ้าไม่มีสัญญาณนะแทบจะมองเหมือนมดตัวหนึ่งเลย
You're the only one
ตามไม่ทัน
redemption today.
จับยาก
Make sure the rest of them stay alive.
โอ้โหสายตา
You'll let the devil with 3 scent lines go free after that. You're in no position to call someone a devil, Count. Don't make me laugh.
ยิงต่อไป ยิงต่อไปยิงต่อไปยิงต่อไปโอเคเฮ้ยไม่ดีแน่เลย
Spare 15, target destroyed.
เฮ้ย
Cyclops 2 is broken off.
To escape. Got big gratitude for you.
สัญญาณเน็ตล่มไงเนี่ยโอ้โหฟ้าผ่า
Missile away.
โอ้ย
Cyclops 1 missile!
เหลืออีก2ลำ อึดน้อยอึดน้อย9 นาทียังทันแต่ไม่ทันจริงๆเพราะสายฟ้าเนี่ยแหละ ยิงไม่ได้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  โอ้ย
Damn it, I lost too much speed. Are you bastards flying just to waste fuel?
ร้ายกาจมาก
Go to hell.
Cyclops 1 is hit!
I'm hit, but still functional.
โอเคเหลืออีก1ลำ
UAV splashed.
อดทนหน่อย ทนไปนั่นไปซะเฮ้ย ล่วงไหมมันยังไม่ล่วงมันยังไม่ล่วงมันยังไม่ล่วง ลดความเร็วหน่อย จะได้เป็นฝ่ายตามมัน ปืนกลก็โดนโอเคภารกิจสำเร็จ
Cyclops 1 is breaking off. He could have broken off any time if he was by himself.
เราต้องออกจากพื้นที่ฟ้าแลบเนี่ย
Spare 15. All UAVs in the vicinity confirmed destroyed.
บินนี่สูงกว่าเมฆ หน่อยก็ดีนะ
Nice teamwork. Thanks. Who is that? Tell him I'm grateful. Copy that, Cyclops 1. Spare Squadron.
มองแบบนี้เลยชมเมฆชมวิวไปเลย
Mission is complete. Return to base. Wait a minute. Hold it.
โอ้โห นี่
Give me a break.
มอง
Got chores for us?
ข้างบนนี่
Champ.
บอกไว้เลย
Approaching fast from the rear.
น่ากลัวน่า กลัว
All available units support Spare 8. I don't need any support.
เฮ้ย
This is all mine.
ยังมีอีกเหรอ
Damn it. He's glued to my tail.
เฮ้ย
Still not firing.
ลายนี่มัน
I ain't afraid of it. Spare 8. No dogfighting. Negative. I'm not letting this slide.
อ๋อไอ เราโดนในสีส้มตาม อ้าวมันก็ทำได้เราก็ทำได้ อุ้ย ใครรอดเนี่ยส้ม
You could have done that sooner.
ไม่ดีแน่เลย
I want to understand the enemy.
งั้นก็จัดมา
Shot down Champ. He was toying with him. Spare 10 lost. Another one. One recon aircraft lost. What's with this guy? That's an Su-30. All Spare Squadron aircraft provide support for Cyclops and Strider. Keep the bandit off of them. Negative. That's not possible. Get in there with that monster, Spare 15. We're gonna lose more friendlies.
ช้าหน่อย โอเคเฮ้ยไม่ใช่ ตัว
Why are some of 444's craft flying out of bounds?
โอ้ย จัดการเป้าหมายก่อนดีกว่า
Damn cowards bailing on us?
เฮ้ย
I just sent back the damaged craft.
มันเร็วยิ่งกว่าเสือชีต้าอีกเนี่ยเฮ้ยนั่นไงเจออะไรตัว
Spare 15, spare 11, form an element and take out the rear.
ไอตัวที่เรา เล็งเอาไว้
Trigger's taking the reefs head on. You two deal with support.
ล็อกให้ดีๆนะ
So this is where Tabloid bows out. Shit. Roger that. Will do.
เฮ้ยมันยิงเรามาสองดอกสองดอก ช้าเลย
Copy that, King. Don't call me that.
อ่าฮะคราวนี้แหละเฮ้ย โดนหนึ่ง
Nice. Bandit hit.
โดนหนึ่งมันยังอยู่ฮะ
Got him.
เล่นท่าเลยเดี๋ยวจัดให้ ได้เราจะเป็นสบายตามสายตาม พอระยะ 2,000 ต้องเบรกหน่อยแหละโหมันจะล่อเราไป เอ้ยนั่นไง เฮ้ยมันหลบ เฉียงได้ดีมากเลย
Spare 15, launching missile.
เออระวัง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 เดี๋ยวชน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  ไป
Hostile has a lock.
เสียงดูโอ้ยมันหลบไวมาก ตั้งหลักก่อน ช้านิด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  <laughs> ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
See that
จรวดมัน เฮ้ยมันเล่นตัว
Wiseman,
เล่นตัวนัก เล่นตัวนักเล่นตัวนักก็จัดให้
mess with this guy.
หน่อย
He flies. Way out of my league.
สู้กับไอ้พวกนี้ไม่ควรเร่งความเร็ว เฮ้ย
If it comes down to it, we'll act as a shield. Just get my guys out of here. Understood.
เออ โอ้ยอย่าเผลอชนภูเขาโดยเด็ดขาดเลย
You're telling me there's only two craft taking on the orange guy?
No. Just one's taking fire. Is still alive.
No way. I wouldn't last a minute.
Soul 2, this is Soul 1. Soul 2 here. What's up? Missile did not connect. That wasn't the plan. Fusion, do not engage.
โดนและสอง
It gets close.
ผมยังอึดฮะ
Copy that.
หลายกาดหลายกาดหลายกาด
Go get him.
โอ้ย
Soul 1, moving to assist. Your job's not mine.
บินไกลแค่ไหนเราก็ตามเจอนะจ๊ะ
You've got this.
เฮ้ย เฮ้ย มันตีลังกามันตีลังกาโด มันตีลังกาหลบ
On your six.
โอ้ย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 
Break, break.
ต่างคนต่างไม่ยอมใครเดี๋ยวเป็นเตาตาย
Soul 1, this is Soul 2. My status is fine. Do not interfere. Soul 1, the clouds are moving in. Let's return to base.
อืม
Affirmative.
เฮ้ยหมายว่าไงอะ หมายว่าไงอะเราสู้มันแทบตายแล้วปล่อย
Managed to survive somehow.
มันหนีไปได้ โอ้ย โอเคภารกิจสำเร็จและนี่เรามาทำอะไรเนี่ย
Trigger, kindness gets you killed.
ให้เรามาเผชิญหน้ามันเล่นๆโอเคถ้าเจอมัน
Hey, guys,
อีกต้อง
the guy who worked his ass off
ใช้เครื่องบินโหดๆกว่านี้แล้วล่ะ
The biggest dumbass I've met.
โอเค <laughs> จัด ให้
Makes sense. Only an idiot would be brave enough to pull off those moves.
งั้นได้เลยไม่มีปัญหา
Base 404, though I doubt you have enough gas to make it. Appreciate the help. Will we be at the base? I wouldn't get involved if I were you.
กลับ บ้านกัน
Runway is clear. You have permission to land.
โอเค
Made it this far, don't screw up now.
ฝากกดติดตามด้วยนะครับและตอนนี้ขอลงจอดก่อนนะครับ กลับมาที่ฐานณบัดนี้
3,000 meters. Too fast. Lower your airspeed. Lower your nose. You're too high.
โอเค ลดความเร็ว การลงจอดแบบนี้มันก็ต้องนิ่งๆหน่อย
1,500 meters.
โหมุมมองนี้จะทำแบบแล้วจะมองไงต้องฝึกมามากพอนะจ๊ะ มือใหม่อย่างเราแบบนี้ก่อนแล้วกัน เครื่องบินเล็กอ่ะ ไม่รอดเลยแล้วจะไปขับเครื่องบินใหญ่ได้ไงล่ะ 10
Past the guidance limit.
9 8 7 6 5 4 6 6แล้ว
Commercial landing.
ใช่6
At least you're down.
โอเค
Careful with the aircraft next time.
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้ว
Your work's still far from done.
ก็
Stand by for further orders.
ตอนนี้ก็ลงจอดเรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะ ครับสวัสดีครับ
Crew said the enemy had one mean son of a bitch flying for him. Our team had a few Air Force hot dogs, real experienced pilots. But this guy swooped in like a hawk, locked on, and took 'em all out in the blink of an eye. Reminds me of a story Gramps told me once. He said a little while before he retired from active duty, he saw an enemy fighter wipe out an entire formation right in front of him. It was like seeing how a shark works when it's going after its dinner. This enemy pilot stalked Gramps' pals from below, just like how a shark would. Then one by one, he put the bite on 'em. Sounds like what happened to our guys today.
อ้าวยังมี อีกเหรอเฮ้ยพูดเร็วไปหน่อย <laughs> ลาเร็วไปหน่อย
How this
<laughs> ตลกดี
made it back alive.
<laughs> อ่ะ
I bet when they saw what was going on, they broke formation and left their buddies to the shark. Hang on.
แหมนี่จับมานั่งคุยกันเลย
Extra planes here. They're foreigners too.
อ๋อมี F16 ของเรา คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้
Spare squadron, this mission needs to be quick.
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะ ครับสวัสดีครับ
Target radar facilities and AA weapon.
กดติดตามด้วยนะครับ
They're set up on